ไปที่ถ่ายรูปถ่ายโคกหนองนาป้ายเลย
ในวันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้มีโอกาสมาร่วมต้อนรับ คณะหน่วยงานจากเขตตลิ่งชัน ซึ่งนำแกนนำชุมชนจำนวนประมาณ 150 คนมาศึกษาดูงานที่แปลงโคกหนองนาลุงน้อยเจริญมีบ้านท่านางตำบลเขาวัวควายอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับ เพื่อที่จะ ดูในเรื่องของวิถีการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิถีโคกหนองนาว่าเป็นเช่นไร และจะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับคนในชุมชนเมืองอย่างเขตตลิ่งชัน
น้อยนะคะแล้วก็ในนามสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะหลักๆแล้วก็คือโคกหนองนาทำขึ้นมาเพื่อการบริหารจัดการน้ำนะคะส่วนลุงน้อยตรงนี้ค่ะอย่างที่ลุงน้อยเล่าให้ฟัง เวลาหน้าน้ำก็ท่วมนะคะตรงนี้เวลาหน้าแล้งก็แล้งไม่เพียงพอกับการเกษตรหลังจากนั้นก็คือเราก็จะดำเนินตามหลักกสิกรรมธรรมชาติก็คือน้อยเนี่ยตั้งแต่ทำตรงนี้มาลุงน้อยทำมาแค่ระยะเวลา3 ปีนะคะลุงน้อย
2 ปี 6 เดือน 2 วัน
2 ปีโอ้ยโกงลุงน้อยอีก2 ปี 6 เดือน
2 วัน
2 วัน
2 วันวันนี้
2 วันวันนี้ตอนนี้ไม่อยากจะอวดเลยค่ะว่า
Okay.
มีเยอะ
ลุงน้อยได้รายได้เท่าไหร่ นะคะ
เพราะว่า
ต่อเดือนต่อวันนะคะ
เราเริ่มจากปากสามอย่าง
ถ้าทุกคนมาวันพฤหัสกับศุกร์เนี่ยลุงน้อยจะไม่อยู่นะคะลุงน้อยเนี่ยจะเก็บผักทั้งหมดผลผลิตทั้งหมดเนี่ยไปขายณตลาดประชารัฐหน้าศาลกลางก็ยังแปรรูปกล้วยฉาบปลาแห้งแถวเนี้ยใครมีกล้วยก็เอามาขายลุงน้อยก็จะรวมกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะลุงน้อยเนี่ยได้ต่อเดือนนะคะไม่ต่ำกว่า 20,000 บาท
เดี๋ยวกว้าง เช่น
ค่ะลูกทัวร์ทุกท่านนะคะทางนี้นะคะ หาทานกินยากนะคะกรุงเทพไม่มีทานนะคะต้องมาที่สุราษฎร์
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ท่านให้พื้นที่ ในตลาดประชารัฐ ไปขายของ ทุกวันพฤหัสและก็วันศุกร์ เพราะเขาสนับสนุนให้เราปลูกแล้วเขาก็หาพื้นที่ขายให้
Okay.
สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยได้ส่งทีมงานมาดูแล เพราะต้นทางก็เป็นผู้ประสาน นะครับ เลือกแปลงนะครับที่สะดวกที่สุด แล้วก็คิดว่าที่นี่เพียงพอในการที่จะได้รับการเรียนรู้และก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้จริง